กราบนมัสการหลวงพ่อ จะถูกทางเหรอครับ จิตเป็นธรรมชาติต้องรับอารมณ์ แต่แนวทางของหลวงพ่อสอนให้พิจารณากาย ให้จิตอยู่ในกายไม่ส่งจิตออกนอก การตัดความคิด ตัดจิตส่งออกนอกแบบนี้เป็นการแทรกแซงอาการของจิต จะตัดภพตัดชาติได้เหรอครับ สุดท้ายการพิจารณากาย จะได้แค่สมถะเหมือนพรหม เพราะไปบังคับจิตให้นิ่ง ไปนิพพานไม่ได้
มันก็เป็นความเห็นของส่วนบุคคลนะนะความเห็นของใครก็เห็นได้หมดแหละนะ ถ้าสมมติว่าเราไม่แทรกแซงจิตเนี่ยเราก็ต้องปล่อยจิตทั้งวันไม่ต้องมีการประพฤติปฏิบัติอะไรหรอกนั่นคือการไม่แทรกแซงเลยมันจะคิดอะไรก็ช่างมัน นั่นคือการไม่แทรกแซง แต่ทีนี้ว่าการที่เราเห็นว่าจิตไปทั้งหมดเนี่ยมันนำทุกข์ให้เรา ให้เรามา เรามีราคะโทสะโมหะแล้วมันเกิดขึ้นฉะนั้นเราจึงแทรกแซง ถ้าไม่แทรกแซงความเป็นพระอรหันต์พุทธเจ้าก็ไม่เป็นการปฏิบัติทั้งหมดคือการแทรกแซงเพื่อให้จิตเนี่ย หันเหไปทิศทางอื่นที่ไม่ใช่ทิศทางนี้ ฉะนั้นเราจะเป็นอสุภะ หรือจะเป็นสมถะหรือเป็นวิปัสสนาเราไม่สนใจทั้งนั้นแหละเราสนใจว่าให้จิตเราหยุดลง ถ้า ไม่หยุด เราก็จะต้องเป็นปุถุชนคนหนาเหมือนคนทั่วไปที่ไม่ได้ปฏิบัติเลย ถ้าเราหยุดเราก็เกินมนุษย์ ถามว่า คนหยุดกับคนไม่หยุดนั้น คนไหนจะเป็นสมาธิกว่ากัน ฉะนั้นเราปล่อยคิดหรือว่าจิตจะหยุดเองจะไม่แทรกแซงเขาไม่มีทางหรอกคำตอบนี้จะไม่มี เราคิดว่าจะเป็นสมถะหรือเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นพรหมเนี่ยมันเป็นความที่เราเห็นของเราเองแต่มันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะการดูตัวไม่ใช่การเพ่งตัวอย่างที่เราคิด การเพ่งนั้นใช้กับฌานซึ่งเป็นทางของพรหมอยู่แล้ว ฉะนั้นการเพ่งเนี่ยมันเป็นทางพรหมอยู่แล้วก็คือเป็นรูปฌานอรูปฌานฉะนั้นการทำฌานเนี่ยมันไม่เห็นกายอยู่แล้ว มันจะเป็นการละ กิเลสได้อย่างไรมันเป็นการเพ่งที่จิตอย่างเดียวจิตมองจิตเป็นฌาน เป็นทางของพรหมโลกฉะนั้นจิตมองกายจะเป็นพรหมโลกได้อย่างไร ไม่เข้าใจว่า เราเอาอะไรมาเข้าใจ นะแต่เอาละไม่เป็นไรเราก็ให้ความเห็นได้นะแต่ว่ามันเป็นความเห็นของส่วนบุคคล ฉะนั้นเราคิดอะไรก็คิดต่างไปเถอะนะคิดอะไรก็คิดได้หมดแหละแต่ถ้าเราลอง เข้าไปค้นคว้าเนี่ย จะไม่เป็นอย่างที่เราคิด นะ ฉะนั้น มันพูดได้ทำเราพูดได้แต่คิดได้แต่ว่าเวลาทำเนี่ยมันไม่ใช่กฎหมายที่เราพูดนั้นเลยมันไม่ได้ตรงประเด็นเลยนะฉะนั้นจิตเนี่ยถ้าเราจะปล่อยให้ไม่แทรกแซงอะไรก็ให้มันคิดทั้งวันก็เราก็คือคนเก่า เราชอบมันแหละคนเก่า นะถ้าเราพอใจในคนเก่าก็ไม่ต้องปฏิบัติธรรมนั่นเอง ก็ไม่จำเป็นต้องแทรกแซงจิต คนนั้นก็ต้องไหลตามโลกอย่างเดียวไหลตามน้ำอย่างเดียว แต่คนไหนแทรกแซงจิตคนนั้นก็จะแหกกงล้อนั้นออกมา วัฏฏะวัฏฏะสงสารนั้นออกมาเหมือนคนที่ เหมือนลูกไก่เจาะกระป๋อไข่นั้นออกมาที่จะไม่อยู่ในนั้นอีกต่อไป ฉะนั้นจึงว่าใจของเรานั้นไม่ใช่ว่า เรา จะไม่แทรกแซงอะไรเพราะมันเลวร้ายเราจึงแทรกแซงเขาให้เขามาสิ่งที่ดี จนกว่าเราจะพ้นฉะนั้นพระอรหันต์เนี่ย ปล่อยจิตงั้นเหรอ พระพุทธเจ้าปล่อยจิตไม่แทรกแซงจิตแล้วท่านจะเอาอะไรเป็นพระอรหันต์ ท่านจะเอาอะไรมาเป็นพุทธเจ้าเป็นพุทธเจ้าหรือเป็นนิพพาน ฉะนั้นท่านชนะจิตแล้วจิตไม่ได้ไปไม่ได้มา เราคิดดูซิว่าคนที่ปล่อยจิตนั้นเป็นคนไร้ความสามารถ ทำให้จิตอยู่ในอำนาจไม่ได้แม้แต่หยุดก็ยังไม่ได้เลย แต่คนที่เอาจิตหยุดได้เป็นคนมีอำนาจ เราดูความพยายามของคนนั้นเถิดว่าทำยังไงจิตจึงหยุดได้ ทั้งๆที่คนในโลกนี้หยุดไม่ได้กัน เขาคนนั้นเป็นคนธรรมดาใช่ไหม หรือคนไม่มีความสามารถอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่เลยนะไม่ใช่ฉะนั้นเอาเป็นว่าใครชอบจะแค่คิดจิตไม่ต้องแทรกแซงปล่อยเลยปล่อยจิตเลยต้องเป็นปุถุชนต่อไป ก็เอาสิไม่มีใครว่ากันหรอกนะแต่ถ้าใครไม่ชอบ ก็ต้องแทรกแซงเพื่อให้จิตเนี่ยไปทางอื่นซะ แล้วจิตนั้นจะสงบระงับเป็นที่มาของจิตไม่ออกนั่นเอง แต่พอใจในผลนั้นนะพอใจในผลนั้นว่าสงบระงับเป็นความหนึ่งเดียว เพราะโลกนี้ไม่มีสาระเลย แต่เรามองเป็นสาระต่างหากที่ได้ ถึงได้เข้าใจอย่างนั้นนะ สำหรับพระเจ้าแล้วไม่มีสาระอะไรในโลกนี้ที่ท่านจะพอใจ นะส่วนผู้ทุชนนั้นพอใจอย่างยิ่งในโลกนี้ ก็ ต้องเวียนเกิดเวียนตายต่อไป อันนี้มันเป็นความเห็นของแต่ละคนที่สามารถจะ พอใจในสิ่งนั้นก็สิ่งไหนก็จะไปสิ่งนั้นฉะนั้นคนพอใจที่ปล่อยจิตไม่ต้องแทรกแซงก็ปล่อยมันคิดทั้งวัน นะคนไม่พอพอใจก็ ตัดแต่งต่อเติมให้จิตนั้นอยู่ในทางที่ถูกที่ต้องและจนสุดท้ายก็จิตนั้นก็สามารถจะคุมได้ทั้งหมด ถ้าคุมได้ก็เรื่องอะไรจะให้มันไป นะก็ความสงบระงับก็เกิดขึ้น อันนี้มันเป็นความคิดของเราที่เป็นตรรกะหรือความคิดที่เราคาดคะเนหรือประมาณ เป็นการอนุมานด้วยความเข้าใจของเราต่างหากไม่ใช่ เอาเนื้อทำอะไรที่มา มาถามนะเชื่อเหลือเกินว่าคนถามนี้ไม่ได้ลงมือทำหรอกนะมันเป็นการที่คิด มันเป็นไปเรื่อยอะนะ แต่เราก็ให้โอกาสนะทุกคนก็ถามได้นะแต่ว่ามันไม่ไม่มีเนื้ออะไรที่จะเป็นอะไร แสดงว่าคนทำไม่ได้มีอะไรในในนี้เลยที่ที่จะ ลึกซึ้งอะไรนะ นะทำให้ ทำให้ความหาคำถามเนี่ยมันมันซับไปซับมา แล้วก็ เอ่อไม่เข้าใจเหมือนว่าเข้าใจอย่างนี้เหมือนจะเป็นเข้าใจอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นคนละ ปฏิปต่อกันไม่ค่อยถูกนะ ซึ่งการมองตัวนะไม่ใช่เพ่งนะการพิจารณานั่นเอง แล้วก็เพ่งนั่นแหละคือทางพรหมโลก และการมองตัวจะไปพรหมโลกได้อย่างไร นะก็ก็ ก็ขอตอบแค่นี้เนาะแค่นี้เนาะ